ครับวันนี้เอก็จะพามาชมนะครับ Xpander ตัว จี ที นะครับ รุ่นรุ่น จี ที เนี่ยก็จะได้กระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะครับ ไฟหน้าจะเป็นอ่า แอล อี ดี แบบ Crystal Light นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันนะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับแม็กอ่านะครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ไฟด้านข้าง ไฟกระจกมองข้างนะครับ พร้อมด้วยแถบสีเงินนะครับ ครับ แถวสองนะครับ แถวสองของ Xpander ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สามารถปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ แล้วก็แถวสองของ Xpander จี ที นะครับ ก็จะมีอ่าแอร์นะครับ แถวสองให้ด้วย แถวที่สามของ Xpander นะครับ ก็จะสามารถปรับพับเรียบเพื่อเอ่อไว้สำหรับบรรทุกของหรือว่าเอ่อนั่งเล่นได้นะครับ ด้านล่างจะเป็นพื้นแข็งนะครับไฟท้ายมีขนาดใหญ่นะครับ ง่ายต่อการมองเห็นดีไซน์โฉบเฉี่ยวสำหรับรุ่น จี ที นะครับ ก็จะมาพร้อมกับปุ่มปุ่ม push start นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับเป็นหนังแท้นะครับ ลาย piano black แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control นะครับ เป็น Cruise Control แล้วก็ควบคุมเสียงที่พวงมาลัยนะครับ เบาะหนังรุ่นนี้สีดำนะครับ จะต่างจากรุ่นคอสนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นจอ touch screen นะครับ ขนาด เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ สี่ speed นะครับ โอเคครับผม